ถนนมิตรภาพโคราชเริ่มมีรถมากคาดประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับล่วงหน้าเลี่ยงรถติดช่วงสงกรานต์ส่วนสถานีรถไฟหาดใหญ่คึกคักเช่นกันผู้สื่อข่าวรายงานสภาพการจราจรช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์เช้าวันนี้พบว่าบนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอปากช่องและอำเภอสีคิ้วเริ่มมีรถยนต์มากขึ้นซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาล่วงหน้าเพื่อเลี่ยงการจราจรติดขัดช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะบนถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมากิโลเมตรที่65ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องเริ่มมีรถยนต์วิ่งบนถนนมากขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลแต่ก็ยังสามารถวิ่งใช้ความเร็วได้ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะเดียวกันที่บริเวณหน้าศูนย์ฝึกสุนัขทหารก่อนถึงจุดทางขึ้นถนนมอเตอร์เวย์ M6 ตำบลหนองสาหร่ายก็พบว่ามีรถยนต์เพิ่มมากขึ้นเช่นกันแม้ว่าจะยังไม่เปิดให้รถวิ่งขึ้นใช้ถนนมอเตอร์เวย์ก็ตามโดยแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่2คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลสงกรานต์มากที่สุดในวันที่ 11 เมษายนนี้ดังนั้นจึงมีกำหนดการที่จะเปิดให้ใช้ถนนมอเตอร์เวย์เป็น2ช่วงคือช่วงก่อนสงกรานต์จะเปิดให้ใช้ระหว่างวันที่ 11-14 เมษายนเวลา 6 น.ถึง 24 น.และช่วงหลังสงกรานต์ระหว่างวันที่ 15-18 เมษายนเวลา 6 น.ถึง 24 น.โดยจะมีจุดขึ้นลงถนนมอเตอร์เวย์ 3 จุดได้แก่ 1 ทางขึ้นอำเภอปากช่องถนน 2 กิโลเมตรที่ 65 2 ทางลงอำเภอสีคิ้วถนน 201 บ้านหนองรีกิโลเมตรที่ 5+500 และ 3 ทางลงอำเภอขามทะเลสอถนน 2068 กิโลเมตรที่ 8+706 ส่วนบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงสงกรานต์ลดความแออัดโดยเส้นทางกรุงเทพขาล่องใต้ถูกจองเต็มตั้งแต่วันที่ 10-12 เมษายนส่วนขาขึ้นกรุงเทพถูกจองเต็มตั้งแต่วันที่ 15-17 เมษายนเตรียมพร้อมเสริมโบกี้เต็มพิกัดการลากจูงรองรับประชาชนเดินทางช่วงสงกรานต์สูงสุดในรอบ 2 ปีจากสถานการณ์โควิด -19 โดยตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนทยอยจองตั๋วเดินทางทั้งการเดินทางปกติและจองตั๋วเดินทางล่วงหน้ากันอย่างต่อเนื่อง ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมเดินทางด้วยรถไฟท่องเที่ยวปลอดภัยใช้ชีวิตแบบ Next Normal พร้อมปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นช่วงสงกรานต์ พลตำรวจโทสุคุณพรหมมายนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นในช่วงสงกรานต์ปี 2565 สืบสานประเพณีไทยท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal ณ วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในกิจกรรมเดินทางด้วยรถไฟท่องเที่ยวปลอดภัยใช้ชีวิตแบบ Next Normal เส้นทางกรุงเทพพระนครศรีอยุธยากรุงเทพณสถานีรถไฟหัวลำโพงซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บูรณาการการทำงานร่วมกันกับกรมอนามัยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยจัดขึ้น พลตำรวจโทสุขุลกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำแผนและมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงวันที่ 8-17 เมษายนในการรักษาความสงบเรียบร้อยพร้อมประชาสัมพันธ์โครงการประชารัฐร่วมใจดูแลความปลอดภัยบ้านประชาชนช่วงเทศกาลสำคัญฝากบ้าน 4.0 ระหว่างวันที่ 8-17 เมษายน 2565 โดยกำหนดให้ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการการลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน OBS หรือยื่นแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน นอกจากนี้ยังมีมาตรการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยทั้งนี้ยังได้นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนภารกิจการจัดตั้งให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งสายด่วน 1155 และแอปพลิเคชัน Tourist Police I Alert You เพื่อรองรับการให้บริการในการรับแจ้งเหตุและให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยว อนุทินรับสงกรานต์ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นแน่นอน สั่งสาธารณสุขจังหวัดเตรียมพร้อมรับมือ ยืนยันระบบสาธารณสุขรับไหวนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 หลังเทศกาลสงกรานต์ว่าธรรมชาติของโรคเชื้อจะติดอยู่กับคนและจะแพร่จากคนสู่คนโดยช่วงสงกรานต์ประชาชนต้องกลับภูมิลำเนาซึ่งไม่ได้ห้ามทั้งนี้ประเมินว่ายอดผู้ติดเชื้อจะขยับขึ้นแน่นอนแต่เพราะสายพันธุ์โอไมครอนมีความรุนแรงต่ำกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้เท่ากับแม้จะติดเชื้อแต่จำนวนผู้ป่วยหนักถึงเสียชีวิตลดน้อยลงส่วนสำคัญมาจากการให้บริการวัคซีนรวมไปถึงความร่วมมือจากประชาชนด้วยส่วนกลุ่มที่เสียชีวิตคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงและไม่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์จึงต้องเร่งฉีดวัคซีนเชิงรุกให้ได้มากที่สุด โดยช่วงสงกรานต์ได้สั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดไปจนถึงโรงพยาบาลเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่การรักษาโควิด -19 แต่ยังหมายถึงเรื่องอุบัติเหตุและโรคอื่นๆด้วยทั้งนี้ยังให้ความมั่นใจว่าระบบสาธารณสุขของไทยมีความพร้อมอีกทั้งยังให้การรณรงค์เรื่องการรับเข็มบูสเตอร์อย่างต่อเนื่องแต่ยังมีกลุ่มที่ปฏิเสธการรับวัคซีนซึ่งต้องหาทางนำเข้ามาฉีดให้ได้สำหรับการเปิดประเทศต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาระบบเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบมามากต้องหาทางเข้าไปช่วยเหลือจะเห็นว่าการฉีดวัคซีนก็พยายามฉีดให้ครบถ้วนเมื่อถึงเวลาที่ต้องคลายล็อกอย่างเหมาะสมเช่นผับบาร์คาราโอเกะให้ปรับเป็นร้านอาหารแต่ขอให้เคารพกฎหมายเมื่อมีปัญหาจะต้องเข้าไปจัดการได้ตอนนี้จะต้องใช้ชีวิตกันแบบ New Normal การที่ยังได้รับการจัดลำดับเรื่องความมั่นคงด้านการให้บริการด้านสาธารณสุขอยู่ในอันดับต้นๆของโลกส่งผลให้ต่างชาติยังเชื่อมั่นในประเทศไทยที่สำคัญคือได้รับความร่วมมือจากประชาชนส่วนการนำไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นได้พยายามเดินทางไปถึงจุดนั้นตลอดภายใต้เป้าหมายเรื่องการกดยอดผู้ป่วยหนักการลดยอดผู้เสียชีวิตและเศรษฐกิจต้องเดินได้ด้วย นายกรัฐมนตรีห่วงผู้มีรายได้น้อยสั่งทุกหน่วยเร่งช่วยลดภาระประชาชนยืนยันจะดูแลทุกคนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความปลอดภัยประเทศชาติสงบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีใจความว่าจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่เป็นผลกระทบจากวิกฤตโควิดต่อเนื่องมานานกว่า 2 ปีและถูกซ้ำเติมด้วยความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าสูงขึ้นอย่างมากทั่วโลกตนและรัฐบาลมีความเป็นห่วงความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำผู้มีปัญหาหนี้สินและธุรกิจขนาดเล็กซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งจึงได้จัดให้มีการประชุมหลายครั้งเพื่อหาทางช่วยเหลือประชาชนและได้สั่งการนโยบายเร่งด่วนเพื่อบรรเทาภาระเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นให้มีผลโดยเร็วที่สุด โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าก่อนหน้านี้ตนได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตาม10มาตรการด่วนเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนครอบคลุมประชากรกลุ่มเป้าหมายราว 40 ล้านคนที่ได้แจ้งประชาชนไปแล้วและในวันนี้ตนขอแจ้งข่าวดีว่าจะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพให้กลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มได้แก่ 1 เบี้ยผู้สูงอายุ 600-1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ 2 เงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท 3 เบี้ยผู้พิการ 800-1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ นับว่าเป็นมาตรการที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและล่าสุดยังมีเรื่องที่น่ายินดีที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Moody's ได้ประกาศคงอันดับความน่าเชื่อถือของไทยที่ Baa1 หรือเทียบเท่า BBB+ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิผลของนโยบายเศรษฐกิจมาตรการเยียวยาดูแลประชาชนในช่วงวิกฤตโควิดและความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจที่สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนอกจากนี้ Moody's ยังมองว่าใน 2-3 ปีเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องโดยคาดการณ์ว่า GDP ของไทยปี 2565 ถึงปี 2566 จะเติบโตร้อยละ 3.4 และร้อยละ 4.8 ตามลำดับทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ยืนยันกับประชาชนทุกท่านว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีตนมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลประชาชนทุกคนในประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความปลอดภัยประเทศชาติสงบร่มเย็นไม่มีวันใดที่ตนจะไม่คิดถึงหน้าที่นี้และคิดตลอดว่าจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมาเราเผชิญกับวิกฤตหลายประการทั้งในประเทศและนอกประเทศแต่ก็สามารถแก้ปัญหาสำเร็จลุล่วงไปได้หลายอย่างด้วยความร่วมมือกันของทุกคนและตนเชื่อมั่นว่ารากฐานที่ได้วางไว้จะทำให้ประเทศไทยที่รักของเราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแข็งแรงจุรินทร์จ่อถกกรรมการบริหารพรรคส่งคนสมัครสสราชบุรีแทนปารีณาชี้บัตรเลือกตั้ง2ใบรอศาลชี้ขาดปัดตอบเลื่อนซักฟอกยืดอายุรัฐบาล นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่ายังไม่ได้หารือและนัดพิจารณาตัวบุคคลเพื่อส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขต3ราชบุรีแทนตำแหน่งที่ว่างลงภายหลังนางสาวปารีณาไกรคุปต์ถูกศาลตัดสินให้พ้นสส โดยมองว่ายังมีเวลาเนื่องจากยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ประกอบกับต้องรอการเสนอขึ้นมาจากรองหัวหน้าพรรคภาคกลางว่าจะนำเข้าที่ประชุมพรรคเมื่อใด พร้อมย้ำว่าพรรคประชาธิปัตย์มีข้อบังคับพรรคที่ชัดเจนและมีหลักเกณฑ์การพิจารณาส่งผู้สมัคร ซึ่งหากมติที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคมีมติส่งก็ต้องส่ง แม้พรรคจะคำนึงถึงมารยาททางการเมือง แต่ก็ต้องยึดมติที่ประชุมเป็นหลักด้วยขณะเดียวกันย้ำว่าความพร้อมคัดเลือกผู้สมัครลงสนามเลือกตั้งสสพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ครบทุกพื้นที่แล้ว บางพื้นที่มีผู้เสนอตัวซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วน แต่เกินจำนวนเขตในพื้นที่ ซึ่งพรรคจะต้องพิจารณาคัดเลือกอีกครั้ง ส่วนที่นราธิวาสซึ่งจะมีเพิ่มเป็น 5 เขต ขณะนี้ยังขาดเพียง 1 เขตเท่านั้น นอกจากนี้นายจุรินทร์ไม่ขอแสดงความเห็นหลังนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับคำร้องซึ่งการยื่นถือเป็นสิทธิที่สามารถทำได้เพราะมองว่ากรรมาธิการพิจารณากฎหมายลูกทั้ง2ฉบับก็เดินหน้าไปตามกรอบเวลาส่วนที่ฝ่ายค้านอาจเลื่อนวันยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไปช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นการยืดอายุรัฐบาลหรือไม่นั้นนายจุรินทร์ระบุว่าถือเป็นสิทธิของฝ่ายค้านตนไม่มีความเห็นและเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านที่สามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ทุกเมื่อดังนั้นหากฝ่ายค้านมีความเห็นหรือตัดสินใจอย่างไรการอภิปรายก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ กระทรวงกลาโหมยืนยันรายชื่อผู้ต้องหาค้าอาวุธสงครามยาเสพติดทั้ง3รายที่สหรัฐจับกุมไม่ใช่ทหารตรวจสอบแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆพลเอกคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าตามที่มีการเสนอข่าวการจับกุมขบวนการค้าอาวุธสงครามยาเสพติดและการฟอกเงินโดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเมื่อวันที่ 4-5 เมษายน ณ นครนิวยอร์กที่ผ่านมาโดยมีการกล่าวอ้างซัดทอดคลุมเครือถึงผู้ต้องหาคนไทยที่ถูกจับกุม3คนคือนายสุขสันต์นายสมภพและนายสมภักดิ์ เป็นอดีตนายทหารชั้นนายพลและนายทหารที่ปลดประจำการแล้วนั้นทั้งนี้กระทรวงกลาโหมได้ดำเนินการตรวจสอบรายชื่อบุคคลทั้ง3ในระบบฐานข้อมูลกำลังพลของกระทรวงกลาโหมและทุกเหล่าทัพแล้วไม่พบรายชื่อบุคคลทั้ง3คนเป็นข้าราชการทหารแต่อย่างใดทั้งที่เกษียณอายุราชการแล้วและยังรับราชการอยู่จึงขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ร่วมนำเสนอข่าวซึ่งกระทรวงกลาโหมพร้อมสนับสนุนข้อมูลเพื่อการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องแก่สังคมต่อไป เยาวราชประชาชนซื้อขายทองปกติไม่หนาแน่นด้านราคายืน 30,000 บาทต่อ 1 บาททองคำ บรรยากาศการซื้อขายทองคำที่ร้านค้าทองถนนเยาวราชพบว่ามีประชาชนมาใช้บริการซื้อขายและขายฝากทองคำกับทางร้านและห้างทองตั้งแต่ช่วงเปิดร้าน โดยบรรยากาศเป็นการซื้อขายทองตามปกติไม่ได้หนาแน่น ไม่มีประชาชนมารอต่อแถว ทั้งนี้จากการสอบถามร้านขายทองบอกกับสำนักข่าว INN ว่าการซื้อขายทองบรรยากาศเป็นไปตามปกติทั่วไปของประชาชนที่นำทองมาขายคืนและขายฝาก การซื้อขายถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาแม้วันนี้เปิดตลาดราคาทองจะปรับขึ้น 150 บาท อย่างไรก็ตามราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดครั้งที่ 1 ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น 150 บาท โดยราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 30,199 บาท ขายออกบาทละ 31,350 บาท ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 30,750 บาท ขายออกบาทละ 30,850 บาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News